สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นานาจะพาทุกคนไปทำอาหารเหนือนะคะ นั่นก็คือน้ำพริกอ่อง ลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมา หั่นมะเขือเทศนะคะ จะหั่นสามหรือว่าหั่นสี่ก็ได้นะคะ มะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆต้องกะเอานะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่ค่อยชอบเปรี้ยวก็ ลดลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็ซอยหอมแดง ต่อไปเราจะมาโขลกพริกแกงกันนะคะ กระเทียม พริกแห้ง โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดแล้วนะคะ เติมหอมแดงซอยลงไปโขลกอีกรอบค่ะ นี่นะคะ พริกน้ำเงี้ยวนะคะ ช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของน้ำพริกอ่องนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไป ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ พอพริกแกงเริ่มหอมนะคะ ก็เติมน้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยหมูสับค่ะ คนให้หมูสับแล้วก็พริกแกงนะคะ ให้ พริกแกงของเราซึมเข้าไปในหมูสับเลยนะคะ คนให้เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นก็เติมมะเขือเทศลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึง ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ก็จะปิดฝาไว้ตั้งเวลาไว้ห้านาทีนะคะ ครบห้านาทีแล้วนะคะ สังเกตว่ามะเขือเทศของเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยเกลือ น้ำ น้ำปลาเล็กน้อย ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ระหว่างนี้นะคะ เราก็ต้องยีมะเขือเทศให้เขาแตกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกอ่อง โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมนะคะ เสิร์ฟกับแคบหมูแล้วก็ผักนึ่งต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆใครชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นานาด้วยนะ